สวัสดีครับเป็นอยู่แล้วครับผมมื้อนี้ครับแซ่บๆครับมื้อนี้ครับอ่อมหมูใส่ผักชีผักกระหล่ำกาดขาวรวมกัน3อย่างครับ มีแก้วบักพริกดิบใส่กระเทียมมาจ้ำแซ่บๆเลยครับมื้อนี้ครับ กินแบบ ง่ายๆครับผมเนี่ยครับ มาแซ่บๆมาครับผมมาหาข้าวน้ำกินครับข้าวแลงนำกันแซ่บๆเลยครับมื้อนี้กินดึกแน่มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆมากันคือเก่าแล้วครับผม มาครับแซ่บๆกันแล้วขอกินกับ ขอฝากพี่น้องคือเก่าแล้วครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมขออนุญาตคือเก่าแล้วครับ เรียบร้อยเปิดฝาแก้ขาวครับผมแซ่บครับผมกินข้าวแซ่บครับบ่กินหลายครับผมบ่กินข้าวแซ่บเอามาครับมา แซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ครับอ่อมหมูแซ่บๆหอมๆใส่ผักชีใส่ผักกาดขาวใส่กะหล่ำครับผมสามอย่างครับ มา จวดพี่น้องแซ่บๆกันครับ มา แซ่บๆครับผม ส่วนน้ำรองคอกัน ขออนุญาตครับผมไม่ได้เขาเองครับวันนี้เขา ซื้อมาเองครับว่าขอตัวขอไปได้เลยครับ แก้วครับผมจ้ำคุยอยู่แล้วครับเนี่ยครับ อีสานมันเขาเอาง่ายๆครับนะ สุดท้าย เจียวพริกดิบ ขออนุญาตโทษครับ หมูสามชั้น น้ำอะไรพี่น้อง สุดยอดจะบอกไป ความแซ่บครับ อีสานบ้านเฮา แซ่บพี่น้องแซ่บเอ้ย มายิ้มกันแซ่บครับผม กินข้าวเรื่องนี้ครับมื้อนี้ครับฮะขออนุญาตพี่น้องคือเอาครับ เย็บบวกครับผมเพราะกินข้าวแซ่บ นะ โอ้บักใส่กินมิง น้ำปลาหน้าครับพอกินก็แซ่บเยอะหรอครับ ขอโทษขอทายพี่น้องหลายๆครับผม เอา จวด โอ้ย ของหอนทองบึบ มาแซ่บๆกันนะครับเป็นไงครับ ลงเข้าไปครับ ข้าวเหนียวกับบ่ได้หนึ่งไงครับซื้อมาจากตลาดครับขอโทษขออภัยหลายๆครับ โอ้ยจำแจ่วแล้วครับเนี่ยครับ แจ่วพริกดิบตำใส่กระเทียมแซ่บๆแล้วครับนี่ จำแจ่วครับ อุ้ย ทำยังไงเหรอครับเนี่ยครับ สุดยอด หอม หอมผักชีลาวครับกระหล่ำครับ หอมเลยกัน มาพี่น้อง ทำเมียเราครับนี่ครับ จำแจ่ว คุย พร้อมครับ ผักหลายๆอู้ เน้นผักครับบ่ได้เน้นเนี่ย เอา คุยบ่ถึงมา ห่วย ขอโทษครับไปเลยนะครับ อ่ะ อืม